สวัสดีค่ะมื้อนี้สั่งชา เพิ่นบอกว่าโปรดถ่ายวีดีโอขณะเปิดพัสดุ เดี๋ยวสิลองเปิดว่าสิมีอิหยัง สั่งมื้อนี้เป็นชา เขาเอิ้นว่าชาเอ่อ ข้าวหอม เบิ่งนำกันว่ามีหยังอยู่ในนี้ อืม เปิดออกมาแล้ว ชา สั่งชา ใบชาข้าวหอม บอกเวลาหมดอายุมาพร้อม แต่ทีนี้เรา เบิ่งวิธีการต้มเนาะ ใบชาอูหลง ใบเขา การชงควรใช้น้ำ แปดสิบถึงร้อยองศา ใส่ใบชาสองถึงสามช้อนชาสำหรับ กาน้ำชา ประมาณร้อยห้าสิบถึงสองร้อยและเติมน้ำร้อนลง ในกา เพียงท่วมใบชา แล้วรินน้ำชาออก หลังจากนั้นเติมน้ำร้อนให้เต็ม กา แช่ เออ แช่ไว้ประมาณหนึ่งนาที หากต้องการรสชาติเข้มข้นให้เพิ่มเวลาแช่นานขึ้นไปอีก รินน้ำชาออกให้หมดเพื่อดื่ม ไม่ควรแช่ทิ้งไว้ ชาที่ชงแล้ว เมื่อรินน้ำชาออกกากสามารถ พักไว้ ในกาแล้วสามารถใช้ชงได้อีกสองถึงสามเช้า อืม ชาข้าวหอม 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 เรียบร้อย เรียบร้อย เพิ่นบอกว่าชงชาบ่ควร นำ แปดสิบถึงร้อยองศา แปดสิบถึงเก้าสิบองศา ใส่ใบชาสองถึงสามช้อน เขาเจ้าว่าสรรพคุณมันต้านอนุมูลอิสระก็สิซื้อ เจ้าของเป็นมะเร็งนำ สำหรับมื้อนี้เท่านี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เพิ่นบอกว่าให้ถ่ายวิดีโอ เสร็จเรียบร้อย มื้อนี้สั่งมาตรงปกตรงปก